สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องลลิณค่ะ วันนี้เอาน้องลลิณมาแนะนำโตครับ ลูกมากินนมแต่แม่เพราะหิวนมเท
อีกอีก หักบ่ หักซ้ำไหน
อร่อยล่ะ
ห้าร้อยล้าน เดี๋ยวเขาก็กลับบ้านเขาแล้ว
เนี่ย
น้องบ่ได้กลับนำเด้
กินเลย
บ่รู้กันลองถามนะคุณ
โอ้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 อีหลา อีหลาไอห่อนดีนะตำหนาแดงหมดเลยเนี่ยคนเก่งดองนะ โอ้ยกลับบ้านไปคิดหอดแท้ๆเลยนี่ ไปอยู่กับพี่บ่ กินเข้าไปนุ่มน่ะสิได้ง่ายไว้ ว่าถ้าเกิดได้สามมือนึงเนี่ย ขี่ใส่กันหมินกับหมิน เด็กน้อยยังขี่แตกวะ น้อยๆแน่ๆก็จะแมนอยากนางเนาะ อยากเองบ่ สามเดือนเองนี่นี่บ่แมนได้เป็นขวบแล้วเด้นี่ทุกคน เดี๋ยว เปิ้นเดี๋ยวมา แล้วเอาน้องไปไว้ก่อน พุ่นน่ะเขาเล่นกันแต่สวดสวดดูอันนี้มาให้กล้วยน้องไหม เขาจะให้กล้วยน้องอยู่นั่นแหละสิไปเล่นกับหมูแล้วเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวหน้ากลับมาหน้าเข้าห้องน้ำอยู่
คิดฮอดคนน้อยๆเด้อีกอาทิตย์หนึงจังสิพ้อกันเด้ น้องสาวลาบอกลาครับตัวน้อยๆคิดติดแป๊บเดียวแปดเดือนแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นบอกลายังปวดนุ่มอยู่ครับอีหลาเดินทางปลอดภัยเด้อ
อีหล่าไปใส่ลูก
อีหลาสิไปมุกดาหารครับ คนอุ้มกะสะออนสะออนครับคนไหนอุ้มกะหน้าตาบึ้งตึงครับ หน้าตาแบบบ่สบอารมณ์เลยครับมึงครับหน้าบูดอีหลี่อยู่ครับ เพิ่นพากันสะออนหลานหน่อยเพิ่นครับเอาไปหาปู่ย่าแป๊บเดียวครับแล้วก็ไปมุกดาหารครับอีหลาหน่อยนี่ครับ